สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้เมนูเกาเหลาเด้อค่ะ อันนี้ก็ถั่วงอกนะคะ อันนี้หมูสดนะคะ คือหมักแล้วค่ะ ผักชีล้อมนะคะ กระเทียมเจียว ลูกชิ้นปลานะคะ อันนี้ก็น้ำก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะ น้ำก๋วยเตี๋ยว น้ำก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆเด้อค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะ หมูสดค่ะ หมูสดทำเป็นเกาเหลาเด้อค่ะ ทุกคนทำเป็นเกาเหลาค่ะ เกาเหลาลูกชิ้นปลาเนาะ หมูสดค่ะ มาทำเกาเหลากันเลยค่ะ ข้าวร้อนๆนะคะ ใส่ถั่วงอกลงไปเลย ถั่วงอกลวกให้สุกไปเลยค่ะ ใส่ถั่วงอกไปเลยค่ะทุกคน ใส่ถั่วงอกไปเลยนะคะ พริกป่นของเราก็มีนะคะคั่วเองค่ะ พริกป่นของเราก็มีคั่วเอง ทำเกาเหลา เราก็เติมกระเทียมเจียวลงไปเลยค่ะ เติมกระเทียมเจียวลงไปเลยหอมๆผักชีล้อม ผักชีล้อมต้นหอมใส่ไป เดี๋ยวเรามาเติมน้ำส้มน้ำตาลข้างนอกเอานะคะ ใครชอบกินถั่วงอกดิบก็กิน แต่ทางนี้กินถั่วงอกสุกจ้า เกาเหลาลูกชิ้นปลา หมูเนื้อแดงนะคะ เติมชูรสไปนิดนึงค่ะ เติมชูรสไปนิดนึง น้ำส้มของเราก็มี พริกป่นของเราก็มีนะคะ เสร็จแล้วไม่นานหรอกค่ะ ไม่นานหรอก น้ำก๋วยเตี๋ยวนี่แทบจะไม่ได้ปรุงเลยนะ อร่อย อร่อยมากเลย ปิดเลยค่ะ ปิดเลย เท เทเลยค่ะ เกาเหลา กินกับข้าวร้อนๆค่ะทุกคน เกาเหลาลูกชิ้นปลา หมูสด กินกับข้าวร้อนๆนะคะ มากินด้วยกันจ้า มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันค่ะทุกคน แซ่บแซ่บ มาเลยค่ะ มาเลย เราก็มาเติมพริกป่นนะคะ เติมพริกป่น ถ้าใครชอบก็เติม ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเติม เมนูอร่อยนะคะ หาพริกป่นมาเติมก่อนค่ะ เติมไปในตัวเลยนะคะ พริกป่นค่ะ น้ำส้มของเราก็มีนะคะ พริกป่นของเราก็มี น้ำตาลของเราก็มีค่ะ อันนี้คือพริกป่นนะคะพริกป่นของเราจะคั่วเองค่ะ เติมพริกป่นลงไปสักหน่อยนึง แล้วก็น้ำส้มของเราก็มีแล้วค่ะ น้ำส้มของเราก็มีแล้วนะน้ำก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้รับรองว่าอร่อยค่ะ อร่อย เป็นเมนูที่อร่อยอันนี้น้ำตาลทรายค่ะทุกคนนี่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำปลาไม่ต้องใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวก็พอดีแล้ว ไม่ต้องใส่เลยค่ะน้ำตาลทรายพอแล้ว พอไม่ต้องหวานค่ะ ไม่ต้องหวานนะคะ ถ้าใครชอบใบผักก็ใส่อีกได้นะคะพริกไทยไม่ต้องใส่แล้วเขาใส่มาแล้ว มา กินกันเลยค่ะ รสชาติอร่อยไม่ต้องใส่น้ำปลานะก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้เขาขายดีค่ะ เราซื้อน้ำก๋วยเตี๋ยวมาค่ะแล้วก็มีลูกชิ้นปลาอย่างดีเราซื้อลูกชิ้นปลามากิโลละ120 บาท แล้วก็มีเนื้อหมูนะคะทำเป็นเกาเหลาค่ะทุกคนอันนี้ทำเป็นเกาเหลานะคะเกาเหลาลูกชิ้นปลาหมูสดนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงค่ะ อร่อย ถ้าใครชอบใบผักก็เติมได้นะคะ ถ้าใครชอบกระเทียมก็เติมได้ค่ะกระเทียมเจียวนะคะนี่กระเทียมเจียว อร่อยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำปลาเลย รับรองว่าเมนูนี้อร่อย กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะอร่อยค่ะ อร่อยมากๆนะคะขอบอก มากินข้าวด้วยกันจ้า มากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ เมนูก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาค่ะ เป็นเกาเหลานะวันนี้จะทำเป็นเกาเหลานะคะอันนี้หมูสดค่ะ ถ้าใครชอบกินวุ้นเส้นก็มีนะคะวุ้นเส้น วุ้นเส้นของเราก็มีนะคะวุ้นเส้นนี่เตรียมมาแล้วค่ะวุ้นเส้น ถ้าใครชอบกินใบโหระพาก็มี นี่ใบโหระพาค่ะใบโหระพาแก้ม เติมใบโหระพาสักหน่อยนึงเนาะเพื่อความอร่อยเนาะ เกาเหลาค่ะเกาเหลาใส่ใบโหระพาไปหน่อย น่าจะอร่อย มากินด้วยกันนะคะทุกคนเกาเหลาลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาหมูน้ำแดง อร่อยค่ะรับรองว่าเมนูนี้อร่อยนะคะ เตรียมข้าวสวยร้อนๆซดน้ำโคกโคกค่ะ มากินด้วยกันนะคะทุกคนมากินด้วยกันจ้า รับรองว่าเมนูนี้อร่อย เอาให้หมดหมดหม้อเอาให้หมด เสียดายอร่อยมาก เมนูอร่อยนะคะ ไปตักข้าวรอเลยนะคะ ตักข้าวรอค่ะ อันนี้ก็คือถั่วงอกเด้อ ถ้าใครชอบดิบก็กินดิบ ถ้าใครชอบสุกก็กินสุกค่ะ เป็นถั่วงอกนะคะ แต่ลวกเอาก็อร่อยดีค่ะ ปลอดภัยดีนะคะ มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ เดี๋ยวตักข้าวรอก่อน เติมได้นะคะ เติมได้ อันนี้คือลูกชิ้นปลานะ ลูกชิ้นปลาอย่างดีนะคะ โลละ 120 บาท ซื้อมาครึ่งกิโล มากินกันเลยค่ะ มากินกันเลยนะคะ เมนูของโปรดนะคะ น่ากินไหมคะ เกาเหลา เกาเหลาของยายไก่น่ากินไหมคะ รับรองว่าอร่อยจ้า มื้อนี้เมนูเกาเหลาเลยค่ะ เกาเหลาหมูน้ำแดง เกาเหลาหมูน้ำแดง ลูกชิ้นปลา หมูเนื้อสด นี่ มากินนำกันจ้า เครื่องปรุงก็มีกระเทียมเจียวนะคะ พริกป่นก็บดเองจ้า น้ำส้มก็มีนะคะ มากินนำกันจ้า ทุกคนมากินนำกันเด้อ แซ่บๆ